สวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายหมู่คู่บัสผู้สุคน สวัสดีสบายดีอีกครั้ง สิพาไปกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ไปเบิ่งเมนูเฮาเนาะได้หยังกินมัน
เมื่อแล้วนอนน้ำไผ่บิ
ช่วงนี้เส่งพี่น้องเอ้ยเส่งภาคเรียนที่หนึ่ง ยังเส่งมาแล้วดอก
ปู่กับย่านอนใช้
มืดบ่จัก
บ่มืด มันขึ้นเลย
เห็นบ่ ก็อนุญาตเด้อพี่น้อง
เอาแล้วเนาะ อืม
เพิ่มความ
ยังเสียดายเยอะแต่หมู
สบายดี
สว่าง
มา
ขึ้นมาไหม
หน้าแห้งแก้มมา
ป้านายอยู่เนี่ยกินครบพี่น้องเอ้ย
อาหารทำ
ครบอหย่างก็ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไข่เพียงอันนี้เพียงมันมีแต่ผักกระโดดซื้อผักซื้อไข่น้อยนึงมาใส่ผักหลายๆบ่นี่
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แจ้งอยู่บ่
มีแต่ผักแจ้งแล้ว
อืม
สิคำละ
มืดบ่จักกล้อง
อืมอันนี้ก็แซ่บ
อิ่มพี่น้องเอ้ยยังอิ่มอยู่กินข้าวแต่มื้อเช้านี่
อืมกินข้าวอินบ้านนะค่ะ
เออจักสิบ่อิ่มได้ไปโรงเรียนก็กินอยู่
ถูกข้าวจนหมดแล้วขอลงมาหนึ่งใหม่
เจ้าเพิ่นกินขนมเจ้าเพิ่นกินอัน กาแฟอยู่ กินชากาแฟอยู่บ่ได้ค่ะ
หยุดตำมังคุงใส่ปากลูกนะแว่น
อ้าว ลูก
อืม
จำองค์หญิงลูกกับพี่น้องเอ้ย
เส้นหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
เอาเต็มหอยมากๆนะ
ขึ้น
เออแซ่เอ้ยเต็มมาสิมากินข้าวน้ำ
อ้าวบ่มา
เจ้าน้องโคนะ
อ้วนหรอ
ร้อนนอน
เราสินอนว่าในบริโนอน
เครียดแฮง
อืม
เกลียดบ่ได้นอนบ่
ขอมกขอบใจเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามช่องเฮาใหม่ก็ดี
เอาว่าเรามากินนะพี่
ตอนนี้ยอดซับเฮาอยู่
เฮ็ดคำโอโอ
ห้าสิบสามคนพี่น้องเอ้ย
คำโอโอ
ขอมกขอบใจหลายๆเด้
โอ้ไม่หน่อย
อที่ติดตามกัน
มีไข่อยู่เนาะ
เอาออกไม่เอากระทำ
มันไม่ค่ะ
อืม
เอาออกไปทางไหน
เอามาพี่ มันบาง
อู้
อืม
บังท่านผู้ชม
มีแต่พักอะไรแบบ
อืมมีแต่ผักอันนี้แซ่บ
อันนี้ก็แซ่บหนวดอยู่
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี สาวแก้วสาวแก้วก็มาได้พี่น้องเอ้ยมาแต่พลานได้ บ่เห็นเว้ยแม่บังเนาะ
จ้าหมังหุงบ่ลูก
สมแล้ว
แล้วสิเอาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยสาวแก้วหน้าแตก
สบายดีเลยไหมลูกสบายดีทานผู้ชมนะไหม
เขาแค่หน้า
แตกดังรุ่มรุ่มเลย
บ่เห็นนะแก้ว
แค่หน้าแตกขอขนมมาเขาไม่
แม่คือแปลว่าเพชรห้าวมาเอ้ยนะ
เงินครัวกินไม่กินเพื่อก่อน
พอดี อันนี้พอดีกิน
ว่าแล้ว จุกใจผู้อยู่เทิงแล้วแบบ
เอาเต้มันมาทั้งสอง
นั่นละ เขาชิมใจเราเรากินแบบนี้ จุกใจผู้อยู่เทิงเออ
อืม ใจผู้อยู่ท้อง
แมนเป๊ะแบบ เอาเถอะ อ่ะ
ที่สวนเฮาก็ หลายเลยเด้
บอกว่า
อะไรก็ยังเอาไปพัก
บอกว่าแต่ บ่ขึ้น
พอดีมาสองเพลงสอง
บ่มีพัน
ครับ มันแก่เพิด
ทำชิ้นยะมาไปเรียนสอง
บุฟเฟ่อืม ไปเลยใช้ตู้ไว้
ขอ
ลิลง
มีเพชรดิบพี่น้องเอ้ยกินกับสมพัก
ลิแล้วละ ได้เห็นยัง
ลวกกิน
อันนี้
ไปสิกินพักอยู่เทิงเต็มตู้อยู่อืม
ขนาดผักกาดส้มก็ยังบ่กิน
สมัยแต่ยังน้อยมาที่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ท่าน
พักนี่ก็ยังบ่ยัง
ขนาดกะหล่ำนี่ก็ยังบ่กิน
ขั้นแล้วใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
เอามาขั้นอยู่พุ่นแล้ว
น้องเฒ่า
เห็ดผักดอง
อืม
ถ้าเราใส่ตู้เย็นไว้
มันสิเมิดมือกินแบะนี่แหละ
ตัดตัดใส่กระบังไว้
เอาลำก่อน
อืมจะอ่อนด้วยเนาะ
พายทักษิณแบะ
จะอ่อนเขาจะได้กินกินแบบ
อืมพอละ มีความเมื่อ เมื่อมาใหม่ได้
พักผ่อนอะไรแบบเลย
เรามีถามวันที่จะจอกมาใหม่บ่บ่เรียกว่าบ่มาได้
รวมพักเราเข้าใจว่าที่จะรวมอันนั้น
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเก้า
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 อืมมันถึง
วันที่สิบเอ็ดบ่แม่นเขาเลือกตั้ง
เจ้าสองกันถึงเมื่อไหร่
ปอนบัตรบะ
ได้เหมือนสุดเสาร์อาทิตย์เนาะ
วันที่สิบเอ็ด
เสาร์อาทิตย์
เปิดกับบุยูกันแล้วกันถึงวันเสาร์อาทิตย์
มันไม่ไปอยู่ดอก วันศุกร์เขาก็เมื่อมันเถอะ
ก้อยปลายังคือเก่าแล้ว ผู้นางคัตมาดบ่ มันคือนางตะหมอบตอดขา
ลูกสาวแล้วว่าจิเมื่อนั่นไหมเว็บ
อืม
ลูกสาวจะไปเที่ยวทะเล
เมื่อเราก็จังเมื่อพระล้านน้ำ
ไปเที่ยวทะเลอยู่เวียงจันทน์ว่ะอยู่เวียงจันทน์มันมีทะเลได้ปะ
มันคือเมื่อมารีเพิ่นน่ะ
อืม
เมื่อเวียงเพิ่นน่ะ
อืม
เมื่อเมื่อในแม่แว่น
เอาเปลี่ยนกัน
เมื่อทางพระลานเพิ่นมีคือมีทะเล เซ
พาแม่แว่นไปเที่ยวเซ่เนาะแล้วก็ลงอัดคลิปอยู่เซ่เนาะ พาสะบัวอัดคลิปเลาะเซ่พอ
รวมรวมไทยตอนแรง
ทิศหน้าได้พักน้องไอโรงเรียน
เซ่ซ้ำซอย
พักตอนเรียน
เมื่อแล้วก็นอนตื่นมาเช้ามากก็กินเป็ดต่อแล้วก็จังมาท่านท่านก็ไปเฮือนแซงเทือแซงเซินไปเฮือน
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินไข่
ว้าวเทือเมื่อ
เชิญ
ว่าเขาได้ยินในคลิป
บอกเอายูทูบ อ๋อใน ยูทูบ
เอฟ ซี ทางพระลานกะเตรียมได้พี่น้อง
เชิญว่ะ
ชวนกันเชิญนะ
ไปกินอยู่เฮือนแซงอีกมัดมือแสดงว่าบ่ได้มาอีกเมา
เฮาสิไป เยี่ยมยามทินอัน บ่าวอาก้อยพี่น้องเอ้ย สาวโอเค
อืมสิบิใครเขาเนาะเขาสิว่าใครแสบแล้วเสียงกินผู้เดียว
ไม่กินหมดเลย ตอนมันใหญ่นะ มีแต่ไข่นะ อันนั้นมีแต่ผัก
เคยหมักซิปอันนี้ฮะ
อือหือ
หลายๆเนาะ
อืมอันนี้หมักเจ็บ
อืมแม่นอ่ะ
แต่ว่ารสชาติมันก็มาคิดแบบ
อย่าง
ไปเถอะ
เอาตัวนี้
อันนี้มีแต่ไข่ล้วนๆเลยเขาไม่ได้ใส่น้ำเลยเนาะนี่แขน
ถ้าเห็ดคล้ายกับตัวนี้มาก่อน
อืม
คัก
เอาไปใช้หนังเลย
ๆแน่นคัก
หอมข้างนอกพร้อมเนาะ
อืม
แซ่บ
หอม
ๆหอมข้างนอกพร้อมแล้วบอกว่ามีแมงวันจับลง
เอาความแซ่บ
มักแล้วจ้ะ
รางวัลมันยังอยากเนาะ
คือแม่หนึ่งพักกระหล่ำกิน
กินเท่าไหร่
มันหวาน
ไอ้รางวัลเขียว
โอ้ย
มันมาแล้วจ้ะ
เขียวยงๆมาใช่ปะ
ว่าตอนชนะลูกมึงน่ะ
ว่าจะตะปากตัวเองขนาดว่าบ่อยากเลย
อืม
บ่อยากกินข้าวมากินแล้วแซ่บเนาะ
หน้าที่แตกเนาะหน้าแดงแดง
ยังอยู่บอกวิดีโอคอยให้มันตัดไปแล้วบอก
ยัง
มันแดด
มันเหลื่อมตาเนาะ
แดดไปถึงนานแล้วแป๊บ
นั่งกินข้าวอยู่นี่มีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งหมดได้พี่น้อง
ลีน่าแมนลืมเดียว
อืม
อีหลาพาม่วน
อืม
สอรี่พาแซ่บ
สลัดบรรณา
มอเมบะ
หมอแม่
มองมีสลัดบรรณา
แต่แหละบรรณากำลังกินชื่อโทรศัพท์
ซื้อมาแล้วก็ไปหาคุดจีรอคุดกระปูเลยถ่ายลงแหละ
ตีถูกก็ไทยลงมา ดังแล้วตีถูก
เรื่อย
ธรรมดาเนี่ย
เรื่อยเราเห็นไปให้พูดยาไป
สลัดบรรณา
กิจกรรมหลายแล้ว
มาเลยเขาสิหา ทางป่า
ทางฟ้าตัวว่าทาย
ป่า
เอาสวนทางเลย
เราก็ไปถางที่บ้านที่เมือง
มันเป็นเนี้ย
ไม่ได้ไปถางดงสงวน
ค่อยบ่เฮ็ดค่อยก็บ่ได้กินเนาะ
คอยอึดเขาจับบ้าสินึงถอย
ก็บ่ถางเจ้าผักมาจากเงินสิ
เอาไปทางก็แต่คนนั่งยุก
เราก็แล้วก็ยังไม่ได้
ไข่ก็มีสองเวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี่แหละมีแต่ผัก ของกินกับข้าวอันนะ
ลูกชายก็มายามอยู่พี่น้องเอ้ยหามายามปูนาพักอ่ะพัก เพื่อสุขภาพ
นั่นแล้วไงก็ หานักขึ้นอยู่เออเมื่อใดเด้ว่าสิพาบังคับมาลินบ่อยว่ะ ขึ้นหาเมื่อบ่คือคือจ่อใช่ว่าเขาจิ้มมา
เอามาให้มันแน่มันบ่เคย
แม่นมันยังบ่แล้ว
มันไม่เคยเห็น
มันบ่เคยเห็น
ตอน
มันบ่เคยเห็น
พอดีแม่มันไปกิน
นะ
อืมตอน
เอาลูกมาผมไปกินเท่าตัวเอง หลายคุกอยู่
มื้ออื่น ติงอยู่สาวจะว่า
ได้คือเครื่องหามปล่อยให้มันดันอยู่กลางเดินแล้วก็แบบ
กันอยู่เดินเขาจับข้ามมันเขาห้อง
แล้วมันนั่นนะ
ตอนนี้มันคือเก้าก็ไล่นะ กองใหม่เท่านั้นไปนะ
ให้เอื้อยมันแล้วเอา
ขึ้นไปแล้วมันก็โยมแล้ว
บิ้ม
เอาได้บ่เนาะ
ดูบักต้มมาเนี่ยอัน
อะไรบ่เนาะ
เบ่งอะไรแม่อันนี้ยาแล้วค่ะตีนเป็นยังอันนี้ของแม่เราว่าไม่พูดวะอย่างโบราณวะเสียมเสียมซับมันวะ เสียมซับมันวะยกไปที่ไปอันนั้น อะไรกันยังแล้วนะเลยแม่มาขึ้นตะกกไม้
แม่อุตส่าห์ตัวยาสิ
แม่ของบูฮะ ใช่กับมันยามีแต่หอยแม่เราขึ้นกกไม้เบิดใส่แทงใส่ขาเลยเขามีแต่หอยมาซื้อ
ก็เห็นมันมามาเมื่อแล้ว
เออ
เขามาแบบ
ยังเบิ่งแต่คลิปผู้อื่นก็แล้วคลิปแม่บ่เห็นเบิ่ง
อืม มันไม่ถึกอะไรไม่รู้ขาว
เห็นบอกเขาทาย
บ่เห็นคลิปแม่เลยสาว
ทายเด็กน้อยนี่มึง มีลูก
กดติดตามแล้วบ่
มาได้พ่อ
เข้ากับฉันกินนี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
ส้มพักตำบักหุ่ง
ลายแนวแล้ว
มาเด้อ
ครบห้า
หลายแนว
อืม
มันได้ไหม
ไก่ตำบักฮง
น้ำไอ้พอ
ปลา
มา
เฮ้ยจับขึ้นทาง
พัก
พี่ตัวขึ้นให้กลับมาทาง
ขึ้นมาอีกพ่อ
เอาอีก
เอาว่าตั้งตรงนั้นเก่งกว่า
ไปสั่งตำไปสั่งอีตำกุ้งแล้ว
ตำมา
อันเก่าว่านนี่อันนี้อุ่น
มันจะพี่น้องเด้อ
เป็นมาแม่
กินกินแล้ว
กินน้ำข้าว กินข้าวน้ำซอสแขวเลย
โอ้โห โอ้โอ้โกโกโก
เหมือนเต็มละ
น้องอุตส่าห์ยับเอาละ
มาไหมเท้า มือ
ขาวอยู่ได้
เรียกด
สาวลีพาแซ่บบ่อยากดำพี่น้องเอ้ยเด้ลูกสาว ไปสบายดีพี่น้อง
ำสบายดีเลยไหมลูก
สบายดีพี่น้องกองปลายนะลูก
สบายดีพี่น้องกันลูก บอกลาสบายดีแดนสบายดีเขาบอกสบายดี
หมากอะนะ
มักกู
มากูเฮฮัน
อืม
สาวก้อย
แฮ่
สาวเก๋เหรอ
เออ
แต่บ้านแม่ละเอิญแฮ่
ไม่ยากอะก็ ไม่ก็จีดาหัว
หนึ่งไข่พี่น้องเอ้ย
แม่จะว่าแฮ่ได้มาจากอันนี้นะมันจังว่าแฮ่
แห่ไว้ตุนวะ
เอิ้นกันเหรอ เฮาก็เฮ้ย
แห่เฮ้ย
เอิ้นกันแต่แฮ่
ไปบ้านจุเบิ่นแล้วแห่
แต่บ้านแม่
แต่ก่อน บ้านเราก็ยัง โอเคบะ
แฮ่แล้วบ่ขมือเลย จะไปแฮ่น้ำเขา
อืม
มีหลายภาษาเขาก็ ปนกันไปหมด
แห่จ้ะ
เนี่ยต่อกับบ้านแม่เราบ่ไปแฮ่น้ำเขา
อืมกองแดนต่อกัน
แม่นจะบ่แฮ่นะเขาว่า ว่าภาษาไทยมันแฮ่มันเยินกว่า
แม่นสบายเฮ้ย
คันว่ากับผู้ใหญ่เขาให้ได้ว่าแฮ่นะ
อืม
ว่ากันซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้จังได้
บอยทำกัน เขาก็ทำกันแล้ว
เอาก็คือเฮาว่าเฮ้ยนี่แล้ว
จักเบา
สิไปเฮ้ยกับผู้ใหญ่สิได้จ้ะ
ไปว่าเสียวว่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
แฮ่
จำเฮาได้ มันเฮ้ย
มาเอิ้นแฮ่นะพิษเขาได้
น้ำจ้าแม่
เขาแล้วมันผู้พาเว้ากัน
น้ำ
น้ำน้ำน้ำ
โดย
water water water
บ่ด่าเอิ้นแฮ่ให้ได้ แฮ่แปลว่าเฮ้ยปะแม่นบ่ ว่าแล้วว่าก้น จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะมาเบิ่งมาชม
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะ
อิ่มก็อิ่มแท้ นี่เอาบ่อยากได้มากินกันหลายๆอยู่แต่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
เรื่องผักกะหล่ำมีแต่เฮากินผู้เดียว
สบายดี